ที่พระองค์ได้พูดกับผู้หญิงคนนี้พระองค์บอกว่าแล้วคริสเตียนน้อยมากจะได้เข้าราชอาณาจักรของสวรรค์ ตุ๊กก็รู้สิ่งนี้ ถึงตุ๊กบางทีเวลาเทศนาตุ๊กรู้สึกพระเจ้ามันรุนแรงจริงๆเลยอ่ะ พระเจ้าบอกว่าถ้าคุณไม่พูดในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้พูดถ้าตุ๊กไม่พูดถ้าลูกไม่พูดแบบสิ่งที่พ่อสั่งให้พูด เลือดของคนที่ฟังอ่ะอยู่บนมือของลูก นี่คืองานรับใช้อันนี้ของตุ๊กค่ะ แล้วก็เป็นงานรับใช้ของผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคน และตุ๊กก็อยากจะพูดกับผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคนนะคะถ้าคุณไม่เริ่มเอาจริงเอาจังนะคะและประนีประนอมนะคะในสิ่งของพระเจ้านะคะ คุณอยู่ในเส้นอันตรายมากๆกับพระเจ้าค่ะ ตอนนี้คือว่า มันมีเวลาที่เราต้องเอาจริงเอาจังใช่ไหมคะพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยมีคริสเตียนน้อยมาก น้อยที่สุดในโลกเพราะมันมีการประนีประนอมเยอะเกินไป โลกเข้ามาในคริสตจักร ธรรมเนียมจากความเชื่ออื่นๆเข้ามาในคริสตจักร แม้แต่ธรรมเนียมไทยก็เข้ามาในคริสตจักร แต่เราเป็นคนของราชอาณาจักรของสวรรค์ ธรรมเนียมทั้งหมดมันเข้ามาไม่ได้เพราะถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าธรรมเนียมของมนุษย์ทำให้ถ้อยคำของพระเจ้าไม่เกิดผล มันประนีประนอมหมดเลยมันไม่สามารถจะเจริญรุ่งเรืองได้ มันเป็นความจริงค่ะพี่น้องฮะนี่เหตุผลที่หน้าตาของคริสตจักรและหน้าตาของ คริสเตียนมันพิลึกอ่ะ เพราะว่าจริงๆเราน่าจะเป็นพี่น้องก็รู้ไหมคะ คุณทุกคนน่ะที่อยู่ในห้องนี้และเป็นลูกของพระเจ้านะคะทุกอยากจะบอกคุณนะคะคุณเนี่ยเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงคุณรู้ไหมคะ คุณน่ะเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงคุณเป็นลูกของกษัตริย์ค่ะ คุณคิดว่าลูกของกษัตริย์เนี่ยจะน่าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ดีเหรอฮะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ พระเจ้าจะต้องการประชากรที่จะเริ่มที่จะ ครองโลกนี้ค่ะ แต่เราไม่สามารถที่จะครองได้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์ได้ทำอะไรไปและตำแหน่งของคุณอยู่ที่ไหน วันหนึ่งเนี่ยทุกอย่างจะสอนวิชาอันนึงที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า identification แปลว่ารู้ว่าคุณเป็นใคร มันเหมือนว่าถ้าไม่มีคนพูดกับคุณทุกๆวันว่าคุณเป็นคนไทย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 คุณก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนไทย แต่ว่าคุณได้ยินมาตลอดฉันเป็นคนไทยฉันอยู่ในประเทศไทย แต่วันนี้ทุกอยากจะบอกคุณนะคะยิ่งมากกว่านั้นคุณไม่ใช่เป็นแค่คนไทยแต่ว่าคุณเป็นคนจากราชอาณาจักรของสวรรค์ จริงๆขอพูดจริงๆอันนี้ฮะ นี่คือสัญชาติของคุณค่ะสัญชาติของคุณคือว่าฉันมาจากราชอาณาจักรของสวรรค์ ฉันเป็นประชากรของราชอาณาจักรของสวรรค์ การประพฤติของเราก็จะเริ่มหน้าตาเหมือนราชอาณาจักรของสวรรค์ไม่เหมือนโลกเลยค่ะพี่น้อง มันต้องฟังทุกให้ดีๆนะคะทุกอย่างในการเป็น ลูกของพระเจ้าคนที่ เราจะเรียกว่าคนของทางในพระคัมภีร์เขาใช้คำนี้คนของทาง โอเค นะคะตอนนี้ให้เรามามองดูกาเลเทียบทที่6ข้อ9ค่ะ ให้อาจารย์โรเบิร์ตอ่าน กาเลเทียบทที่6ข้อ9นะคะ
กาลาเทียบทที่6ข้อ9อย่าให้เราอ่อนล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ย่อท้อเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันเหมาะสม
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์โรเบิร์ตคะตุ๊กชอบถ้อยคำอันนี้มากเลยค่ะ
อย่าให้เราอ่อนล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ย่อท้อเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันเหมาะสม
ค่ะ ตอนนี้คือว่า แห่งการเจริญรุ่งเรืองนะคะคนเกิน100คนแน่นอน มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เราอยู่ใน สังคมเราเรียกสังคมไมโครเวฟ เราไปหาพระเจ้า พระเจ้าลูกต้องการไอ้นี่นะ เปิดสวิตช์นะติ๊ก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 ติ๊งทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานสักที เราอยู่ในสังคมไมโครเวฟจริงๆเราต้องการเดี๋ยวนี้ แต่ว่าตุ๊กเรียนรู้แล้ว ตุ๊กเดินมาผ่านเดินในความเชื่อมา15 ปีเต็มๆพี่น้องคะ ตุ๊กไม่มีคริสตจักร โรงเรียนพระคัมภีร์ของเรานะคะเราจ่ายนักเรียนให้มาเรียน เขาไม่จ่ายเราเราจ่ายเขา ตุ๊กไม่กินรายได้จากที่ไหนเลยค่ะ แต่พระเจ้าดูแลตุ๊กโรเบิร์ตอย่างดี เวลาตุ๊กพูดอย่างดีคือว่าไม่ขาดสน เราไม่มีหนี้ ตุ๊กก็ มีน้ำหนักเล็กน้อย ก็แปลว่าได้กินดีแล้วก็ไม่ขาดอะไรเลยแต่ว่าชีวิตของเราไม่ต้องการเยอะ เพราะพระเจ้าให้เราอิ่มแล้วเต็ม แล้วเราไม่ได้มองตรงนั้นเราไม่ได้มองในเราไม่ได้มองสิ่งที่มีเราไม่ได้มองสิ่งนั้นบนโลกเราไม่ต้องการ เรามีพอเราโอเคจริงๆนะคะมีเยอะเกินไปก็ต้องทำความสะอาดเยอะ แล้วตุ๊กก็เป็นโรคที่แบบบ้านต้องสะอาดมาก แล้วเวลามันมีของเยอะนี่มันต้องทำสะอาดโอ้ฝุ่นอะไรโอ้เก็บของแบบโอ้เยอะมาก แล้วพี่น้องคะ ทุกอย่างในบ้านของตุ๊กมีที่ของมัน ไม่มีอะไรมากองเลอะเทอะนั่นแปลว่ามันเกินแล้ว พี่น้องฟังตุ๊กนะคะใครที่มีหูให้เขาได้ยิน ถ้าคุณมีของกองอยู่เต็มบ้านนะคะมันเกินแล้ว แล้วก่อนที่มันจะเน่าแล้วคุณใช้ไม่ได้นะคะใช้มันเป็นเมล็ดแล้วออกไปหว่านค่ะ เพราะถ้าคำพระเจ้าบอกว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอนคุณเพิ่งได้ยินมาใช่ไหมคะ อดทน คุณจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอน ตอนนี้คือว่าตุ๊กอยากจะให้คุณเห็นภาพ เราจะพูดถึงหว่านและเก็บเกี่ยวเล็กน้อย ค่ะถ้อยคำพระเจ้าจนตุ๊กถ้อยคำพระเจ้าอันนี้ติดในหัวตุ๊กตลอดเวลาเลยมันเป็นวิถีชีวิตของตุ๊กค่ะพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตของตุ๊ก แล้วมันเป็นจริง เพราะพระเจ้าบอกว่าเมื่อที่โลกนี้ยังใบโลกนี้ยังอยู่ หลักการแห่งหว่านและเก็บเกี่ยวจะไม่หายไป นะคะแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหว่านคุณจะได้เก็บเกี่ยว ตอนนี้เราพูดถึงสิ่งไม่ดีก่อน ถ้าเกิดคุณหว่าน ความอิจฉา คุณก็จะได้เก็บเกี่ยว ถ้าคุณหว่านอารมณ์แรงคุณก็จะได้เก็บเกี่ยว ถ้าคุณหว่าน การนินทาคนคุณก็จะได้เก็บเกี่ยว คุณหว่านอะไรออกไปนะคะตุ๊กไม่สนใจแม้แต่คำเดียวคุณก็จะต้องเก็บเกี่ยว เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเขียนไว้ว่าอย่าหัวเราะเยาะพระเจ้านะทุกสิ่งทุกอย่างที่คนหว่านออกไปเขาจะเก็บเกี่ยว